หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ แรงและการเคลื่อนที่ สาระการเรียนรู้ หนึ่ง แรง สอง การเคลื่อนที่ ความหมายของแรง แรงหมายถึง สิ่งที่มองไม่เห็นแต่สามารถตรวจสอบได้ ผลของแรงที่กระทำต่อวัตถุ แล้วทำให้สิ่งนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งไปจากเดิม หรือเปลี่ยนแปลงสภาพที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ เปลี่ยนขนาดของอัตราเร็ว หรือเปลี่ยนขนาดรูปร่างของวัตถุ แรงหลายแรงที่กระทำต่อวัตถุในเวลาเดียวกัน ผลรวมของแรงเรียกว่า แรงลัพธ์ เวกเตอร์ของแรง แรงเป็นปริมาณเวกเตอร์ มีหน่วยวัดในระบบ เอส ไอ คือ นิวตัน เนื่องจากแรงเป็นปริมาณเวกเตอร์ที่ต้องบอกทั้งขนาดและทิศทาง จึงเรียกปริมาณของแรงว่าเวกเตอร์ของแรง โดยการเขียนเวกเตอร์ของแรงจะใช้ลูกศรแสดงทิศทางของแรง และความยาวแทนขนาดของแรง กฎการเคลื่อนที่สามข้อของนิวตัน กฎข้อที่หนึ่ง กฎของความเฉื่อย วัตถุใดๆก็ตามจะรักษาสภาพหยุดนิ่งหรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ในทิศทางเดิมต่อเมื่อแรงลัพธ์ที่มากระทำต่อวัตถุมีค่าเท่ากับศูนย์ กฎข้อที่สอง ความเร่งของวัตถุใดๆจะแปรผันตรงกับแรงลัพธ์ที่มากระทำต่อวัตถุ และแปรผกผันกับมวลของวัตถุที่ถูกกระทำ กฎข้อที่สาม ทุกแรงกิริยาย่อมมีแรงปฏิกิริยาเกิดขึ้นขนาดเท่ากันในทิศทางตรงกันข้าม ประเภทของแรง แรงที่ไปกระทำต่อวัตถุมีอยู่มากมายหลายรูปแบบ แตกต่างกันตามลักษณะของการเกิดแรง โดยแรงแบ่งออกเป็นประเภทใหญ่ๆได้สองประเภทคือ แรงที่เกิดขึ้นเองในธรรมชาติ และแรงที่เกิดจากการกระทำของสิ่งต่างๆ หนึ่ง แรงที่เกิดขึ้นเองในธรรมชาติ หนึ่งจุดหนึ่ง แรงโน้มถ่วงของโลก วัตถุต่างๆ เมื่อปล่อยจากที่สูง จะตกลงสู่ผิวโลกเสมอ รวมถึงตัวเราและวัตถุต่างๆ ไม่หลุดลอยออกไปจากโลก เพราะโลกและวัตถุออกแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน เรียกว่าแรงโน้มถ่วงของโลก หนึ่งจุดสอง แรงแม่เหล็ก เป็นแรงที่เกิดขึ้นจากแท่งแม่เหล็กหรือแร่แมกนีไทต์ ทำให้เกิดแรงตามธรรมชาติ คือ เกิดแรงดึงดูดและผลักกับสารบางชนิด เกิดแรงดึงดูดและผลักกับแท่งแม่เหล็ก เกิดแรงกระทำต่อสนามแม่เหล็กโลก และกระทำต่อประจุไฟฟ้าที่วิ่งเข้าไปในสนามแม่เหล็ก หนึ่งจุดสาม แรงไฟฟ้า เป็นแรงที่เกิดขึ้นจากประจุไฟฟ้า แบ่งออกเป็น ประจุบวก เป็นประจุที่อยู่บนอนุภาคโปรตอนที่อยู่ในนิวเคลียสของธาตุ ประจุลบ เป็นประจุที่อยู่บนอนุภาคอิเล็กตรอน และวิ่งรอบๆนิวเคลียสของอะตอมของธาตุ โดยจะเกิดแรงดูดวัตถุที่มีขนาดเล็กๆ และเกิดแรงกระทำซึ่งกันและกันระหว่างประจุไฟฟ้าที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น ประจุไฟฟ้าในก้อนเมฆเกิดจากการเสียดสีของละอองน้ำและฝุ่นละออง เกิดประจุไฟฟ้าขึ้น หนึ่งจุดสี่ แรงนิวเคลียร์ เมื่อประจุชนิดเดียวกันสองประจุจะต้องมาอยู่ร่วมกัน ต้องมีแรงมากระทำต่อประจุทั้งสอง เพื่อให้ประจุทั้งสองไม่แยกออกจากกัน แรงนิวเคลียร์ที่อยู่ในรูปของพลังงาน จะเป็นแรงที่มีค่าพลังงานมหาศาล ที่เรารู้จักกันในรูปของพลังงานปรมาณู สอง แรงที่เกิดจากการกระทำของสิ่งต่างๆ สองจุดหนึ่ง แรงตึงเชือก เป็นแรงที่เชือกไปกระทำต่อวัตถุต่างๆ ที่ปลายทั้งสองของเชือก เชือกจะต้องทนต่อแรงที่กระทำนี้ให้ได้ เรียกว่า แรงเหนียวของเชือก ดังนั้น ค่าของแรงตึงเชือกที่เกิดขึ้น จะมีค่าสูงสุดเท่ากับแรงเหนียวของเชือก สองจุดสอง แรงเสียดทาน ถ้าเราต้องการออกแรงผลักตู้ให้เคลื่อนที่ไปบนพื้นราบ เราจะต้องออกแรงดันมาก แต่ถ้าเรายกตู้ขึ้นไปบนรถเข็น เราจะออกแรงดันตู้ให้เคลื่อนที่ไปได้ง่าย เรียกแรงต้านชนิดนี้ว่า แรงเสียดทาน ซึ่งมีทิศทางตรงข้ามกับทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุ สองจุดสาม แรงจากสปริง เกิดจากความยืดหยุ่นของสปริงที่ต้องการกลับคืนสู่สภาพปกติ หลังจากที่ถูกทำให้ความยาวเปลี่ยนไปจากเดิม แบ่งออกเป็นสองลักษณะคือ แรงจากสปริงที่ถูกทำให้ยืดออก จะเกิดแรงจากสปริงไปดึงวัตถุที่มากระทำ เพื่อให้ตัวของสปริงกลับเข้าสู่ความยาวปกติ แรงจากสปริงที่ถูกทำให้หดเข้า จะเกิดแรงดันจากสปริงไปกระทำต่อวัตถุเพื่อให้ความยาวกลับคืนสู่สภาพเดิม สองจุดสี่ แรงหนีศูนย์กลาง เกิดขึ้นในขณะที่วัตถุเคลื่อนที่เป็นวงกลมหรือส่วนหนึ่งของวงกลม โดยมีทิศทางพุ่งออกจากจุดศูนย์กลาง เช่น การเคลื่อนที่ของรถบนทางโค้ง จะเกิดแรงหนีศูนย์กลาง ทำให้รถแหกโค้งเกิดอุบัติเหตุขึ้น การเคลื่อนที่ การเคลื่อนที่เป็นการเปลี่ยนตำแหน่งของวัตถุ จากที่เดิมไปอยู่ที่ตำแหน่งใหม่ โดยการเคลื่อนที่ของวัตถุจะแสดงให้เห็นแนวทางของการเคลื่อนที่ ซึ่งจะมีรูปร่างแตกต่างกันออกไป อาจเป็นการเคลื่อนที่แนวตรง หรืออาจเป็นแนวโค้ง ปริมาณที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ หนึ่ง ระยะทาง เป็นระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่จากจุดเริ่มต้นที่ผู้สังเกตมองเห็นวัตถุ ณ เวลาที่ศูนย์ เมื่อเวลาผ่านไประยะทางจะมีค่าเพิ่มขึ้น หน่วยของระยะทางมีค่าเป็นเมตร สอง การกระจัด เป็นระยะจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้าย การกระจัดเป็นปริมาณเวกเตอร์ มีทิศทางจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้าย ขนาดของการกระจัดมีหน่วยเป็นเมตร สาม เวลา จุดเริ่มต้นที่ผู้สังเกตเห็นวัตถุจะนับเป็นเวลาเท่ากับศูนย์ ขณะนั้นวัตถุอาจจะหยุดนิ่งหรือเคลื่อนที่อยู่ เมื่อเวลาผ่านไปวัตถุจะเคลื่อนที่มีระยะทางเพิ่มขึ้น ดังนั้นเวลาที่วัตถุเคลื่อนที่กับระยะทางจะมีค่าเพิ่มขึ้น สี่ อัตราเร็ว เป็นการนำการเคลื่อนที่มาวิเคราะห์แสดงความแตกต่างของลักษณะการเคลื่อนที่ อัตราเร็วหมายถึงระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ไปในหนึ่งหน่วยเวลา ห้า ความเร็ว ความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์ มีทิศทางไปทางเดียวกับทิศทางของการกระจัด ความเร็วหมายถึง การกระจัดที่เปลี่ยนไปในหนึ่งหน่วยเวลา หก ความเร่ง ความเร็วของการเคลื่อนที่ของวัตถุ พบว่าอาจจะมีการเคลื่อนที่เร็วขึ้นหรือช้าลง ความเร่งหมายถึง ความเร็วที่เปลี่ยนไปในหนึ่งหน่วยเวลา ประเภทของการเคลื่อนที่ หนึ่ง การเคลื่อนที่แนวเส้นตรง การเคลื่อนที่แนวเส้นตรงเป็นลักษณะการเคลื่อนที่ที่วัตถุมีการเคลื่อนที่แนวเดียวกัน แต่อาจจะเคลื่อนที่ไปกลับได้ การเคลื่อนที่ในแนวราบ มีทิศทางการเคลื่อนที่ในแนวขนานกับพื้นโลก เช่น การเคลื่อนที่ของรถยนต์บนถนนทางตรง การเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง มีทิศทางการเคลื่อนที่ในแนวตั้งฉากกับพื้นโลก โดยมีแรงโน้มถ่วงของโลกกระทำต่อวัตถุขณะเคลื่อนที่ สอง การเคลื่อนที่แบบโพรเจกไทล์ หรือการเคลื่อนที่วิถีโค้ง เป็นการเคลื่อนที่ของวัตถุทั้งในแนวราบและแนวดิ่งพร้อมๆกัน จึงทำให้แนวทางการเคลื่อนที่เป็นแนวโค้งพาราโบลา สาม การเคลื่อนที่แบบวงกลม เป็นการเคลื่อนที่ของวัตถุรอบจุดจุดหนึ่ง โดยมีรัศมีคงที่ จะพบว่าทิศทางของการเคลื่อนที่และความเร็วของวัตถุจะเปลี่ยนไปตลอดเวลา แรงที่กระทำต่อวัตถุจะมีทิศทางเข้าสู่ศูนย์กลาง เราจึงเรียกว่า แรงสู่ศูนย์กลาง ในขณะเดียวกันจะมีแรงต้านที่ไม่ให้วัตถุเข้าสู่ศูนย์กลาง เราเรียกว่า แรงหนีศูนย์กลาง ตัวอย่างการนำมาใช้ เช่น การสร้างถนน สร้างเครื่องเล่น สี่ การเคลื่อนที่แบบฮาร์มอนิกอย่างง่าย เป็นการเคลื่อนที่ที่มีลักษณะพิเศษ คือ วัตถุจะเคลื่อนที่กลับไปกลับมา เรียกว่า แกว่งหรือสั่น อยู่ในช่วงสั้นๆ มีขอบเขตจำกัด เรียกว่า ช่วงกว้างของการสั่นหรือแอมพลิจูด